บ้านคุณมีเอเลี่ยนจริงๆแล้วอาม่าคุณไม่ใช่มนุษย์ปกติ
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่หอยเชื่อไหมทุกวันนี้หนูจะตั้งกล้องไว้ในบ้าน24ชั่วโมงจับตาดูว่าอาม่าหนูเป็นคนจริงๆหรือว่าเป็นเอเลี่ยน
เฮ้ย
เพราะหนูเชื่อว่าหนูถูกเอเลี่ยนเลี้ยงมา
เขาอายุเท่าไหร่แล้ว เขาอายุเท่าไหร่แล้ว
อาม่าหนูอายุ83ปีนี้กำลังจะ84
ยังไม่รู้เลย ว่าเขาที่แท้จริงคือ
เป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
ล่าสุดคือมีความฝันตอนอายุครบ83ว่าขอเดินขึ้นกำแพงเมืองจีนด้วยตัวเอง
83
ในขณะที่หลานแค่เดินออกจากสนามบินหอบอาม่าเดินพิชิตกำแพงเมืองจีน
เฮ้ย
พี่หอมคือเดินเองเดินหมดแล้วก็ไม่ยอมนั่งรถเข็นแล้วก็หนูมีแม่บ้านเนาะ แย่งงานแม่บ้านตัดสวนเองรดน้ำต้นไม้เองล้างรถเอง
เออ เออ ครับ
คือทำทุกอย่างเองหมดเลย
แล้วได้ข่าวว่า
ครับ
ของเนี่ยเวลาที่เขากินเหลือปกติเขาจะไม่ให้แช่เกิน4 ชั่วโมงหรือวันนึงใช่ป่ะ
อ่า
อาม่าแช่ฟรีซแล้วกินได้ตลอดเพราะว่าไอ้ของพวกเนี้ยความเย็นที่มันไม่ถึงเชื้อแบคทีเรียมันจะก่อให้เกิดขึ้นเกิดราเกิดอะไรมันคือก่อให้เกิดมะเร็ง
เออ อ่า อ่า
อาม่ากินได้
ล่าสุดหนูอะท้องเสีย
เออ
หนูไปเดินตลาดตลาดหนึ่งปุ๊บเดินกับอาม่านะแล้วหนูช่วงนี้หนูควบคุมอาหารหนูซื้ออะไรหนูกินคำหนึ่งหนูยกให้อาม่าหมดไม่ถึง3ชั่วโมงหนูท้องร่วงเข้าโรงพยาบาลแอดมิดอาม่าหนูกระดินกระโดดตบอยู่หน้าบ้านปกติ
อืม อืม อืม
เฮ้ยเรากินเหมือนกันเลยนะ
อืม
หมอก็แบบเป็นห่วงอาม่ามากสรุปอาม่าไม่เป็นเลยเลยแต่หนูแอดมิดไปคืนหนึ่ง
ต้องเช็ค
หนูว่าแล้วจะกลับไปจะไปผ่าหัวอาม่าดู
เออ คุณย่ารับประทานถ่านลิเธียมเข้าไปหรือเปล่า
แล้วคือชีพลิกวงการแพทย์ทั้งหมดค่ะ
ทำไมฮะ
ทุกวันนี้กินยาคู่กับน้ำอัดลมสีดำไม่กินกับน้ำเปล่านะคะ
อ๋อ ไม่ 84 83 นะ
และ หลังจากกินยาเสร็จกินอะไรกินกาแฟต่อ
เออ
คือติดมากและอาหาร
อาม่าเท่ากับยานั้นไม่ได้ช่วยอะไร
อะไรก็ตามที่เอาเข้าตู้เย็น
อ่า
อาม่าหนูบอกเลยว่าไม่มีวันหมดอายุ
อืม
แล้วเวลาเราเอาไปทิ้งอาม่าโกรธอาม่าจะน้อยใจมาก
โอ้ยไม่ได้เลย
ไม่ได้นะม่า
อาม่าจะน้อยใจมากเราก็แบบกินให้ดูหนูบอกเนี่ยม่าเห็นไหมมันหมดอายุนี่มีหลักฐานหมด3ปีแล้ว
อ่า
อาม่าหนูแทนที่จะยอมรับแล้วทิ้ง
อืม
อร่อยอยู่เลยนี่อยู่ในตู้เย็นไม่หมดอายุ
เออเอาดิ
รบกวนนะ รัฐบาลหรืออะไรก็ตามที่แบบเขามีแบบแอเรีย51อ่ะ
เออ
ถ้าเอาตัวอาม่าหนูไปแล้วได้เงินอ่ะแลกกันได้เลยนะหนูอยากรู้เหมือนกันว่าอาม่าหนูเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า แล้วชีทำอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิต
ทนมาก เหรอ
หรือว่าพวกเราอ่ะใช้ชีวิตผิดกันมา
เราสำอางเกินไป
เราดูแลตัวเองมากเกินไปเราลองกินของเน่าของบูดของมีเชื้อราไหมบางทีอัลฟาท็อกซินอาจจะเข้าไป เป็นภูมิคุ้มกันเชื้อราเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรา
ใช
เออห่รือว่าคิดทางกลับนะฮะคุณย่า
ค่ะ
นี่เขาเป็นคนธรรมดา แต่พวกเราดิเป็นเอเลี่ยน หรือเปล่าวะ เราไม่ธรรมดาสำหรับเขาเขาดูธรรมดามากเขาคือมนุษย์ที่อยู่มาแล้ว83 ปี
ค่ะ
เราอาจจะเป็นเอเลี่ยนนะเว้ย
เป็นไม่ได้เพราะเราตัดแต่งพันธุกรรมค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่พันธุ
เราตัดแต่งหน้าเฉยๆแม่
ใช่เจอกันข้างนอกต้องทักนี่ต้นหอมนะนี่นัทนะ
เดี๋ยวจำหน้ากันไม่ได้
เดี๋ยวจำไม่ได้